อินคะ ได้ข่าวว่าถ้าใครไปบุกรุกป่าตั้งแต่ปี 57 แล้วโดนจับตอนปี 61 อ่ะ มันใช้กฎหมายปีไหนลงโทษหรอ
ดีเลยจัน เรื่องนี้เคยถึงฎีกามาแล้วนะ คดีนี้เขาบุกรุกตั้งแต่ก่อนปี 59 ตอนนั้นใช้กฎหมายป่าไม้ฉบับเก่าอยู่
แล้วปี 59 เขาออกกฎหมายใหม่ใช่ไหม
ใช่ พรบป่าสงวนแห่งชาติ ฉบับที่ 4 พศ 2559 เริ่มใช้ปลายเดือนพฤษภาคมปี 59 แต่ปัญหาคือ จำเลยยังอยู่ในพื้นที่ ยังใช้ประโยชน์จากที่ดินอยู่นะ จนถึงปี 61 เลย
อ้าว แบบนี้ไม่โดนกฎหมายใหม่หนักกว่าหรอ
กลับกันเลยจ้า ศาลบอกว่าต้องใช้กฎหมายใหม่ที่เบากว่า เพราะถือว่าการกระทำผิดมันต่อเนื่องมาจนถึงตอนที่กฎหมายใหม่นั่นแหละมีผล
โอ้โห เหมือนเขาทำผิดตั้งแต่กฎหมายเก่า แต่ยังไม่หยุดจนถึงตอนที่มีกฎหมายใหม่พอดี
ใช่แล้ว เพราะงั้นจะลงโทษต้องเลือกกฎหมายที่เมตตากว่า หรือโทษเบากว่า ตามปอมาตรา 3 วรรคท้ายเขาระบุไว้เลย
เข้าใจแล้ว ผิดต่อเนื่องศาลมองว่ากฎหมายใหม่ต้องมาก่อน ถ้าเบากว่า
ใช่เลยจันจำไว้เลยนะ กฎหมายใหม่ไม่ได้หมายความว่าจะลงโทษหนักขึ้นเสมอไป